สวัสดีค่ะ แพทค่ะ Marketing and Communication มาก่อนค่ะ นี่ติดปีกไทยเวียตเจ็ตค่ะ ก็เพราะว่าคิดว่าแอร์จะทำให้เราออกจาก comfort zone ได้ ก็เลยสนใจในอาชีพนี้ แล้วก็เป็นการทำงานที่แบบทำแล้วก็จบไปเป็นวันๆ ก็เลยอยากที่จะทำตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนกับครูก็จะเป็นคนที่ขี้อาย เป็นคนที่ขี้อายค่ะ แล้วก็แบบบุคลิกแบบไม่ค่อยดี ก็เลยมาเรียนแล้วก็มาเรียนปรับภาษาด้วย ตอนนั้นก็เรียนกับไมเคิลก็ teacher ก็ช่วยปรับในเรื่องของภาษา แล้วก็ตอนนี้ก็ฝึกบุคลิกกับครูฝ้าย แล้วก็เกี่ยวกับการความมั่นใจต่างๆ ก็ดีขึ้นค่ะ ก็สนุกค่ะ ก็ enjoy ก็ได้เรียนหลากหลาย รู้ว่าตัวเองต้องปรับอะไร ต้องทำยังไงให้ดีขึ้น ก็จะมีคำที่ครูฝ้ายบอกบ่อยๆ ก็ให้ยิ้มเยอะๆ แล้วก็เสียงดังๆ เพราะเป็นคนที่เสียงเบามาก เพราะว่าถ้าเสียงเบาแล้วจะดูไม่มั่นใจค่ะ ก็ท้อได้ แต่ว่าเราก็ต้องกลับมาคือต้องรู้จักจัดการของตัวเอง แล้วก็เดินไปต่อถ้าเราอยากได้มันอยากทำมันจริงๆค่ะ